สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเราดู ภาพรวม XAU ในสัปดาห์นะครับ เมื่อคืนเรามีอีเวนต์สำคัญนะ เดี๋ยวไปดู อีเวนต์ของเมื่อคืนนิดนึงนะครับ เมื่อคืนนะครับ ในกรณีที่เราจะเปิด บน Forex Factory เนี่ยนะครับ และมันเกิด เป็นค่าของวันนี้นะครับ today นะครับ November วันที่ สี่ ใช่ไหมครับ เราอยากดูของวันที่ สามเนี่ยให้คลิกตรงนี้ครับ today นะฮะ แล้วเลือกตรง เมื่อวานนะ Friday นะวันที่ สาม นะครับ แล้วก็ apply setting นะครับ นะครับ เมื่อวานเนี่ยเราจะมีตัวเลขสำคัญอยู่อันหนึ่งนะครับ นะครับ ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยถ้าผมโพสต์ไปตอน ก่อนตัวเลขออกเนี่ยเรามีตัวเลขสำคัญอยู่นะ non farm นะครับ non farm นะครับ employment change นะครับถ้าถ้าตัวเลขออกสูงกว่า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะครับ จะมองเป็นลบกับทองคำ ปลอนะครับ ถ้าต่ำกว่าจะเป็นบวกแทนนะนะครับ เมื่อคืนเป็นแบบไหนฮะ มันเป็นบวกนะ นะครับ ไปดู ตัวเลขกันนิดหนึ่งนะ เมื่อคืนเนี่ย ตัวเลขที่ออกมานะครับ เดี๋ยวดูดูช่วงเวลาก่อนนะ นะครับ ช่วงเวลาก็เป็นช่วง ทุ่มสามสิบนะครับ ถ้าดูที่ผมแคปให้ไปดูนะครับ อธิบาย เป็นตัวอย่างให้ดูนะกรณีศึกษานะครับ คือ ตัวค่านี้นะ ตัวค่า non farm เนี่ยนะครับ มันตัวเลขสำคัญนะ เพราะว่า หนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ในศุกร์แรกของเดือนนะ นะครับ ศุกร์แรกของเดือนเนี่ยนะครับ เราจะเจอหนึ่งครั้ง นะครับ คือในหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีผลรุนแรงทุกครั้งไปนะครับ ไม่ว่าทิศทางขึ้นหรือทิศทางลง ฉะนั้นมันเป็นค่าที่เราต้องอยู่กับมันตลอดการเทรดในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องดู นะครับ ถามว่าบางคนเลือกจะเทรดในภาวะนี้ไหมนะครับ ก็มีนะครับ แต่คนมีฐานะจำเป็นต้องถือต้องดู เพราะเราต้องถืออยู่ใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครบางคนหลีกเลี่ยงไม่เทรดก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้มันเขาสะท้อนไปเรียบร้อย นะฮะ มันอยู่ที่ว่าเรามีฐานะหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีอยู่เราก็ต้องเฝ้าดูเขา นะครับ หรือว่าถ้าเราจะไปเทรดไป ไปเทรดในภาวะที่เขาผันผวนมากๆเนี่ย มันก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนว่าไม่มีเวลาดู และมันเราเทรดแล้วเราแพ้ทุกที เราก็ไม่เทรดก็ได้นะครับ แต่บางคนถ้าเทรดในภาวะนี้แล้วมัน วิ่งในกรอบกว้างๆเนี่ย จะเทรดก็ได้นะ มันแล้วแต่เรานะ แต่ แน่ๆก็คือมันจะมาทุกเดือนนะครับ ปรากฏว่าเลขที่ออกมานะครับ อ่า มันจะเป็น ตัวเลขที่ ต่ำกว่าคาดการณ์นะอ่านะครับ ดูคาดการณ์ก่อนนะ คาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ค่าจริงออกเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งเนี่ยอันนี้คือจ้างงานน้อยกว่าเดิมนะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non-Farm Employment Change เนี่ยนะครับ มันเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่น้อยลง น้อยลงเนี่ยมันเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะ นะครับ เราเทรด XAU เทียบกับ ยู เอส ดี นะครับ ตัวเลขที่เป็นลบนะครับ ยู เอส ดี มันจะอ่อนค่าลงมา ในขณะที่ XAU มันจะมีโอกาสปรับขึ้นด้วยเอฟเฟกที่ ยู เอส ดี มันอ่อนค่านะครับ เมื่อกลางคืนนะตอนช่วงเวลานี้นะ เราเห็นว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วไปติดอยู่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อยไหม แล้วก็เริ่มถอยลงมาอ่าเมื่อคืนแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีระหว่างในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมีตัวเลขอื่นด้วยนะครับ มันก็จะมีตัวเลขที่ลำดับความสัมพันธ์รองลงมานะ อันดับแรกอันดับหนึ่งเนี่ยคือ non farm อันดับสองเนี่ยผมคิดว่าเป็น unemployment rate นะครับ คือมันพูดถึงตัวเลขการว่างงานนะครับ ข้างบนเป็นการจ้างเนาะนะครับ ข้างล่างเป็นว่างงานนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจ้างงานน้อยว่างงานอาจจะเยอะนะครับ แต่บางครั้งก็ไม่เป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าโดยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะนะครับ ถ้าตัวเลขการจ้างงานมันน้อยลงเนี่ย ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาสำหรับการค่าว่างงานเนี่ยมันมากขึ้นด้วยเห็นไหม คาดการไว้ที่ สามจุดแปด ตัวเลขจริงออกเท่าไหร่ครับ สามจุดเก้า ว่างงานมากขึ้นก็เป็นลบอีกนะครับ คือตัวเลขการว่างงานที่มากมันจะเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ ผมเขียนลูกศรลงเนี่ยแสดงว่าสองค่านี้ลบนะ อันนี้ก็ลบนะครับ อีกค่าหนึ่งที่ระดับความสัมพันธ์เป็นอันดับสาม เป็น average hourly นะครับ earn ในรายเดือนนะครับ น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การจ้างนะครับ อัตราการจ้างต่อชั่วโมงเนี่ย มันก็ต่ำกว่าเดิมไหม คาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสาม ออกจริง ศูนย์จุดสอง แสดงว่าอัตราน่าจะเป็นอัตราที่มันจ้างถูกลงอะนะครับ พอถูกลงเนี่ย กลายเป็นว่ามันก็เป็นลบสามตัวเลยนะครับ ฉะนั้นเอกฉันท์มากเมื่อคืน คาดว่าเอกฉันท์มากก็คือ XAU มันจะขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้พอมันขึ้นไป มันขึ้นไปมันน่าจะมีโซนติดใช่ไหมนี่ ตัวเลขนะครับ เป็นบวกกับทองสองค่านะ ลบหนึ่งค่า จริงๆมันเป็นสามค่าเลยนะนะครับ เป็นลบสามค่านะ คนอ่าเป็นบวกกับทอง ทองมันขึ้นไปนะครับ คนติด sell นะครับ หาจังหวะย่อปรับพอร์ตนะ ดูคำว่าย่อปรับพอร์ตนะ เพราะว่าถ้าเรา sell มาแล้วมันวิ่งกระชากขึ้นไปเนี่ย เราต้องหาจังหวะย่อปรับพอร์ตหรือว่า sell ลงมานะครับแต่ว่าตำแหน่ง sell เนี่ยควร sell sell ไหน ราคาไหน ควร sell จากโซน สองพันสี่ร้อย นะ เดี๋ยวผมว่าได้ดูว่ามาไงนะ stop loss เนี่ยเหนือ high เดิมคือ สองพันสิบ นะครับ เป้าย่อคือ เก้าห้าเก้าสาม นะ แล้วก็ถือดูข่าว สองทุ่มสี่ห้า คือมันจะมีข่าวช่วงอื่นด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะสะท้อนข่าวช่วงแรกไปก่อน ข่าวช่วงแรก สิบเก้าสามสิบ ถัดมามี ยี่สิบ สี่ห้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ซึ่งไอ้ช่วงนี้มันใกล้กันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะห่างกันห่างหลายนาทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ปฏิทินอีกทีนะครับ พอเราเห็นช่วงนี้ใช่ไหมทุ่มสามสิบพอเขาสะท้อนจบ มันก็จะมาสะท้อนช่วงถัดมานะครับ เป็น currency เดียวกัน แต่ว่าถ้าดู Impact เนี่ย มันจะน้อยกว่ามากนะครับ แต่ว่ามันเป็นค่าเดียวก็ยังไงก็ต้องดูนะครับ หลังจากนั้นมันมีสามทุ่มสามทุ่ม Impact ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าดูสีเนี่ยพอกันเลยนะครับ เป็น currency ยู เอส ดี ด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันมาค่าเดียวก็จำเป็นต้องดูนะครับ ฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูทีละช่วงนะครับ แต่ว่าในช่วงเนี่ยสองทุ่มสี่ห้าแล้วก็สามทุ่มเนี่ยมันห่างกันสิบห้าทีนะครับ sentiment อาจจะต่อกันเลยนะก็ประมาณนี้นะนะครับฉะนั้นเราไปดูกันว่าช่วงแต่ละช่วงมันไปทางไหนนะครับเมื่อกี้บอกว่าตัวเลข สองพันสี่ ใช่ไหมนะครับ ของคุณอันเวทิตบอกว่ามีติด sell อยู่เนี่ยอ่าแน่ๆแหละมีติดแล้วนะครับ ของคุณอันเวทิตติด sell หนึ่งเก้าแปดหก ถือรอได้ไหมนะครับ ถ้าราคานี้ผมคิดว่าไม่ถึงนะ คิดว่าจะไม่ถึง แต่ว่าเราจะพออ่าถ้าเขาลงมาโซนประมาณนี้เราค่อย buy ได้นะครับ มันจะมีลงก่อนแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรา buy เนี่ยแล้วเราพอร์ตกลับมาฟ้าเราปิดรวบเลย เพราะว่าเราผิดทางอยู่ อันนี้เป็นวิธีการแก้พอร์ตนะ อันนี้คือแก้นะเราไม่ได้เทรดปกตินะคือแก้พอร์ตแก้กลับมาฟ้าแล้วก็ยอมออกมาซะนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ถึงแนวย่อใช่ไหมเราก็จำเป็นว่าพอลงมาย่อเสร็จเราก็ buy ซะนะครับ แล้วก็พอฟ้าเราก็ปิดมานะครับ ของคุณอ้วนมี sell หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ ถามว่า ที พี เท่าไหร่ ก็คือว่าถ้าเรา sell มาจากอ่าถ้าถ้าเรา sell มาจาก สองพันสี่ อ่าใหม่นะ ถ้าเรา sell มาจาก สองพันสี่ เนี่ยเราจะถือได้ยาวกว่านี้ แต่ถ้าเรามาติด sell เนี่ย อันนี้คือเป็นเราแก้พอร์ตเหมือนกันนะ ก็น่าจะพอย่อยออกแค่นั้นเองนะครับ ของคุณกิกี้ ที พี เท่าไหร่ก็คือตามนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาประเมินเพราะว่ามันมีข่าวหลายช่วงใช่ไหมอ่านะครับ ทีนี้พอสุดท้ายเนี่ย ผมก่อนปิดตลาดไปเนี่ย ผมบอกว่าอ่าโซนที่พอ buy ได้นะคือ เก้าสิบ นะ stop loss ต่ำกว่า แปดสิบสี่ แล้วก็ ที พี สองพันสิบ บวก แต่ว่ามันยังขึ้นไม่ถึงนะ แต่ว่าถ้ามันย่อมาเราก็ควร buy นะครับ เพราะมันมีโอกาสจะเป็นย่อเพื่อขึ้นไปใหม่นะครับ ของคุณอ้วน ที พี หมดแล้ว อ่า ภาพประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกราฟล่าสุดกัน กราฟล่าสุดเนี่ยให้ดูบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายช้าๆนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราดูภาพใหญ่กันนิดนึงนะ Time Frame Daily นะฮะ อันนี้ Time Frame Daily นะครับ ถามว่าทองคำมันเป็นขาขึ้นอะไรนะ ขาอะไรนะ เราดูทีละ Time Frame นะ อันดับแรก Time Frame Day Time Frame Day เป็นขึ้นนะครับ นะครับ ก่อนหน้านี้มีการยก high ย่อลงมา แล้วก็ สังเกตว่ามันลงมันยกใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ทิศทางมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อยู่ในกรอบข้างบน ถามว่า time frame day เป็นขาขึ้นไหมขึ้นครับ แต่ถ้า time frame เล็กกว่านั้น อ่า นะครับ เล็กกว่านั้นดูสักสี่ชั่วโมงไหม สี่ชั่วโมงก็เป็น sideway อ่า มันจะอยู่ในกรอบสะสมตรงนี้ไง นะครับ จากก่อนหน้าที่เขาลงมา แล้วก็มียก high ยก low เนี่ย คือถ้ามันจะขึ้นต่อมันควรยืนเหนือ สองพันสิบ ใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่ขึ้นก็ออกข้างไปก่อน นะครับ เราจะพูดว่ามันคือ sideway นะตรงนี้ เป็นการออกข้างเนี่ย จากการที่เขาลงมา A B C นะครับ แล้วก็มีการยก high ยก low นะครับ ถ้ามันเป็นการ rebound A B C มันก็ยังไม่ไปนะ ก็จะออกข้างไปก่อน นะครับ สำหรับ เอช สี่ มันคือการ sideway ในกรอบนี้ ไทม์ไลน์อยู่นี่ sideway นะครับ ฝั่งนี้เป็น sideway down นะ จากนี้ไปนี่คือ sideway down นะครับ ฝั่งนี้เป็น sideway up หรือ อ่า น่าจะเป็น sideway up อ่า ทีนี้ถามว่าที่เราเทรดอยู่นี้คือตรงไหน เราก็ดูฝั่งนี้ไง นะครับ ใน time frame เล็กกว่านั้น หนึ่งชั่วโมงเป็นไงบ้าง หนึ่งชั่วโมงก็ต้องมองจากโซนนี้ไปนะ โซนที่เขา ยก high ยก low เนี่ย คือถ้าดูอากาศเนี่ยมันคือ sideway นี่แหละ sideway นะครับ แต่ว่ามันเป็นทิศทางขึ้น sideway up อ่า ที่ผมจะอธิบาย ภาพแบบนี้นะ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ามันเป็นกรอบแนวต้าน อยู่ในโซน จากนี้ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราใช้ไฟโบนัชชีอันนี้ดูแนวโน้มนิดนึงนะ นะครับ เราลากไฟโบไปขวามือ นะครับ กรอบมันอยู่ประมาณนี้ ถามว่าเราเทรดตรงไหนเนี่ย ราคาล่าสุดเราเทรดอยู่กรอบนี้ แปดเก้าถึงเก้าห้า นะครับ ถ้าเขายืนเหนือ เก้าห้า ก็ขึ้นมาทางนี้ต่อ แต่ถ้าไม่ยืนก็จะย่อลงมานะครับ ถ้าในภาพเล็กกว่านั้น เรามองการเคลื่อนที่ที่เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้ นะครับ การที่เป็น sideway up เนี่ยลองวัดสัดส่วนดูนิดนึงนะครับ พิจารณา low ก่อนหน้า พิจารณา high พิจารณา low นะ เนี่ยมันเมื่อคืนทำ high นี้ไว้ high สาม นะครับ ถ้าเรารู้นะ ถ้าเรารู้ low ศูนย์ high หนึ่ง low สอง เราวัด ที พี high สาม ได้ นะครับ วิธีการเราใช้ไปบนนี้นะ expand อ่า expand นะครับ คลิกนะครับ คลิก low ก่อน คลิก high แล้วก็คลิก low ผมคลิกสามจุดนะ มันขึ้นมาแล้วก็ก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ถอยลงมา ฉะนั้นถ้าเราพิจารณารอบที่ใกล้กว่านั้นมันต้องพิจารณาจากตรงนี้ขึ้นไป เพื่อจะดูว่าไอ้ตรงนี้มันมันเป็นโซนกลับตัวหรือยัง นะครับ นะถ้าเราดูในภาพเล็กกว่านั้นเราต้องดูจากนี้ไปนี่ ดูออกไหม นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่นี้ไปนี่นะ นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงดู detail ออกไหม ดูออกไหมครับว่าว่ามันขึ้นแบบนี้เห็น low ไหม แล้วมันก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ถอยลงมา แล้วก็ขึ้นใหม่ ผมคิดว่ามันมันมี detail ตรงนี้ไม่ค่อยชัดหรือตรงนี้ก็ไม่ค่อยชัด เราจะดูในเล็กกว่านั้นหน่อยไหมนะครับถ้าเล็กกว่านั้น ดูสักสิบห้าไหม สิบห้าแล้วก็ซูมดู ถ้าสิบห้าก็ก็พอมองอะไรออกนะครับเห็นก็ขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นมา อ่าตอนเนี้ยตอนที่มันขึ้นในกรอบเนี้ยเนี่ยช่วงสิบเก้า สามศูนย์เลยครับ นะครับแล้วก็พอตัวเลขออกมาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับถ้าดูสิบห้านาทีนะ ตรงเนี้ย สิบห้านาทีแท่งแรกแท่งที่สองวิ่งขึ้นไปแล้วก็จบแล้วก็ถอยลงมานะครับเดี๋ยวผมจะวัดอะไรดูนะ ตัวเลขตัวเลขอะไรเมื่อกี้ สองพันสี่ มันคือ ไฮนี้ไงมันมายังไงนะครับ มันคือการที่ เขาขึ้นไปจากตำแหน่งนี้ แล้วไปติดโซนสำคัญอ่าดูออกไหม จุดเริ่มต้นนะครับโลศูนย์เรามองไปทางขวามือมันขึ้นไปเรื่อยๆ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 แล้วมันทำไฮแรกไว้ นะครับตอนตัวเลขก่อนตัวเลขออกมันก็ขายย่อมานิดนึง ทำโลใหม่ไว้แต่สังเกตว่าโลมันยกอยู่ หลังจากนั้นก็ผ่านไฮไปเนี่ยขึ้นไฮสาม ทำไมตัวเลขมาอยู่ตรงนี้พอดี นะครับถ้าใครถ่ายเทรดด้วย sine wave นะครับ Elliott Wave นะ มันจะมี ที พี อยู่ทางนี้ นะครับโดยส่วนใหญ่มันจะมาทางนี้แหละ นะครับจริงๆโซนแรกต้องดูก็คือ ถ้ามันคือ ที พี ของโซนนะ นะครับเขาจะไล่มาโซนพวกนี้นะครับ กรอบแรกจะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผ่านไหม ถ้าถ้าตรงนี้ ที พี หนึ่งนะ ที พี สอง นะครับถ้าเขาผ่านร้อยมา มันจะลุ้นมาโซนนี้ ร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับถ้าไกลกว่านั้นมีสองร้อยนะ อาจจะมีสามโซนนี่แหละนะครับเมื่อคือตัวเลขที่ผมว่าเนี่ย มันน่าจะเป็นสอง สองพันสี่เนี่ยเพราะว่ามันด้านซ้ายมือเราเนี่ย มันจะมีแนวต้านใหญ่มาก ต้านใหญ่ ซึ่งมันจะไม่มีโอกาสจะไม่ผ่าน แล้วก็ใน detail ย่อยตรงนี้นะ ถ้าเราไปซูมดูนะ ใน time frame เล็กเนี่ยถ้าดูสิบห้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราดูสิบห้านะ พอเราย่อไปดูเล็กกว่านั้นหนึ่งนาทีหรือห้านาทีเนี่ยเราจะเห็น detail ชัดขึ้นตรงนี้ นะครับนะฮะตัวเลขที่บอกว่าให้มีโอกาส sell มาได้เนี่ยมันก็คือตรงนี้แหละ ใช่ไหมเพราะว่ามันมีโอกาสจะขึ้นไปติดแล้วมันก็จะมีลักษณะของการย่อลงมานะครับพอพอย่อลงมาเนี่ยต้องมาตามดูว่าถ้าเรา sell มาแล้วเรา ที พี ได้เท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็นวิธีการวัดขึ้นนะเรากำหนดสามจุดนะ low high low แล้วก็เราก็จะได้ ที พี ฝั่งนี้ นะครับแต่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนหน้าเป็น sell เนี่ยนะครับ เราจะดู detail เล็กกว่านั้นนะครับดูออกไหมสิบห้าทีสิบห้าทีดูออกไหมครับ มันขึ้นไปจาก low นี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ขายแล้วก็เด้งขายลงมาถ้าเราดูสิบห้านาที แท่งราคามันดูน้อยไปไหม นะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วนะครับสิบห้านาทีเนี่ยเราเห็นแค่สามแท่งเอง ผมก็แนะนำว่าถ้าเราดู ถ้าเราดูสิบห้าอยู่ใช่ไหม เนี่ย เราก็ควรย่อไปดูห้านาทีนะ นะครับอันดับแรกเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน time frame นะนะครับเราจะเป็นต้อง mark โซน high low หรือ low ไว้ก่อนนะครับถ้าผม mark low ก็ได้ high ก็ได้ไว้ เดี๋ยวเวลาเขาเราเปลี่ยน time frame เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเราพิจารณาจากตรงไหนไป นะครับด้านล่างอยู่ที่หนึ่งเก้าแปดห้าด้านบนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยนะนะครับเปลี่ยน time frame ครับห้านาที แล้วก็ซูมนะครับให้ไปเห็นหน้ากระดาษนะ คือเราจะเห็นว่า เขา เขาไปติดแล้วก็ถอยลงมา พอถอยเสร็จเขาเด้งแล้วก็ถอยลงมาเดี๋ยวอธิบาย คำว่าเด้งคำว่าย่อนิดหนึ่งนะ นะครับชุดที่ขึ้นไปเมื่อคืนนะครับ ในช่วงเวลานะถ้าดูห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้ยี่สิบนาทีเองนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที นะครับเราอาจจะเห็นอะไรไม่ออกเลยตรงนี้แต่ว่าถ้าเราไปดูใน time frame เล็กกว่านั้นเนี่ยถามว่าจะเป็นหนึ่งนาทีต้องดูไหม ก็จำเป็นต้องดูนะเพราะว่าห้านาทีเราดูตรงนี้ไม่ออกนะผมจะจำเป็นผมจะให้ดูหนึ่งนาทีก่อนนะ อ่าหนึ่งนาที เนี่ยชุดนี้ดูออกไหม นะมันต้องพิจารณาตรงนี้อ่าดูดูออกไหม นะครับคือหนึ่งนาทีมันขึ้นตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยจบแล้วหนึ่งสองนะจุดเริ่มต้นศูนย์ สามสี่ห้าเนี่ยแต่เป็นต้องหนึ่งนาทีพอจบเสร็จมันเป็นปลายเทนนะครับมันขึ้นไปถึงเป้าพอดีแล้วเขาก็ย่อลงมาเป็น A อ่าเป็นเป็นเป็น A นะครับเด้ง B ลง C เนี่ยถ้าดูพฤติกรรมเนี่ยอันนี้เป็นแรงซื้อเป็น buy นะ buy นะครับแล้วมันก็ขึ้น นะครับแต่ว่าตรงนี้เห็นไหมมันมีขายลงมา อันนี้เป็นแรง sell แล้วก็มีเด้งกลับไปแล้วก็ขายลงมาเนี่ย นะสังเกตว่า มันขายลงมาลึกนะครับ พอพอขายลงมาลึกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องโฟกัสตรงนี้ ว่าที่มันลงมาตรงนี้ที่เรา sell กันมาเนี่ยทำไมมันลงขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวผมต้องขยายนาทีนะเมื่อกี้ดูหนึ่งนาทีเพื่อจะดูใน time frame เล็กตรงนั้นแต่ว่าฝั่งนี้เราดูที่ห้านาทีเรามองออกเนี่ยเราก็ควรดูห้านาทีนะ สำหรับห้านาทีเดี๋ยวผมจะพิจารณาโซนนี้นะนี่ตั้งแต่ high นี้มา ลงเด้งลงเนี่ยเดี๋ยวสอนวิธีการวัดเป้าหมายนิดนึงนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราเห็นว่าที่เขาลงมาทำโลตรงนี้ไว้เห็นไหม เราจะวัดยังไงนะครับ เราต้องใช้ไฟโบนี้นะครับ retrace นะ retrace เนี่ย ถ้าเราจะวัดย่อ ผมจะคลิกตรง retrace เนี่ยแล้วก็วัดจาก low แล้วก็ high นะ นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องหา low ให้เจอ low อยู่นี่ high อยู่นี่นะครับ เราอยากรู้ว่าไอ้ที่จะย่อมาย่อได้เท่าไหร่ นะครับ เราก็จะดูตามแนวโน้มนะ นะครับพอเราวัดเสร็จเนี่ยสังเกตว่า Fibonacci level ศูนย์อยู่ด้านบนนะ คือเราอยากรู้ว่ามันจะย่อมาที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ เช่น เมื่อเขาหลุดตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์มา มันก็ลงมาโซน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ หลุด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์มาก็ มาติดอยู่ประมาณโซน ห้าสิบ ไม่หลุด อันนี้ อันนี้เราเรียกว่าย่อนะ นะครับ เราเทียบยังไงครับ เราเทียบจาก low ศูนย์ high หนึ่ง เวลามันจะย่อลงมาเนี่ย มันเป็นย่อเป็น low A นะครับ low A ย่อมาไม่หลุด low ศูนย์ มันก็เด้งกลับนะครับ อย่างนี้คือย่อน้อย อ่า เขียนคำว่าย่อน้อยหน่อย ย่อน้อยนะครับ คือย่อน้อยเนี่ย มันมีโอกาสจะเด้งกลับมา แต่สังเกตว่ามันปรับมาเนี่ยมันมันเป็นเด้ง อ่า เด้งหมายความว่าไง หมายความว่าการปรับขึ้นที่ไม่ทำ high ใหม่ เพราะ high ก่อนหน้ามันอยู่นี่ สองพันสี่ แต่ที่เด้งไปไม่ถึงใช่ไหม แสดงว่า อ่า ถ้าเรา sell ถ้า ถ้าเรา sell ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะ สองพันสี่ เนี่ย อันนี้คือ sell limit นะครับ ขึ้นมาเราก็เอา ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องเอาที่ตำแหน่งสำคัญนะ แนวที่มีโอกาสกลับตัว แต่ถ้าเรา sell ตำแหน่งนี้ นะครับ เราอาจจะเป็น sell ก็เรียกว่า อ่า ก็ sell limit เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเห็น pattern การ การเด้งไปก่อนนะ พอเราเห็นตรงนี้เสร็จเราจะวัดเด้งไง อันนี้ sell limit ที่หนึ่งนะ sell limit สองเนี่ย ตรงนี้ นะครับ ถามว่ามันจะเด้งได้เท่าไหร่เนี่ย เราต้องวัดเด้งแบบนี้ ใช้ Fibo เดียวกันนะ retrace แต่ว่ากำหนดจุดต่างกันนะ เรากำหนดศูนย์ไว้ล่างนะครับ เราอยากรู้มันเด้งเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูตามเคสเนี่ย คือมันเด้งขึ้นมาเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แถว สองพัน สองพัน บวกลบ นะครับ แล้วมันเด้งไม่ไหวแล้วก็ขายลงมา ก็พอมันขายเสร็จมันเป็นเด้งเสร็จใช่ไหมอ่า มันก็จะขายลงมาที่นี่ นะครับ มันก็จะกลายเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเด้งเป็นเด้ง B นะครับ อันนี้เป็นย่อ A ใช่ไหมครับ เด้ง B แล้วก็สุดท้ายก็ลง ทำไมพูดว่าลง อ่ะ มันหลุดโลก่อนหน้ามา มันก็ลง อันนี้ลงขึ้น C นะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับโลศูนย์ฝั่งนี้ มันคือความย่อนะ อ่ะ คือทำไมพูดว่าตำแหน่งเดียวกันมันเป็นทั้งลง อ่า เป็นทั้งลงเป็นทั้งย่อ คือมันขึ้นอยู่ว่าที่เราเทียบนะ ถ้าเราเทียบจากตรงนี้คือการย่อ แต่ถ้าเราเทียบจากนี้มันคือ อ่าใหม่ ถ้าเราเทียบจากตรง low ก่อนหน้าที่มันยังไม่หลุดลงมาเนี่ยเราเรียกว่าย่อใช่ไหม แต่ถ้าเราเทียบกับ low ก่อนหน้าที่เขาลงมาเกินแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นลงนะครับ ทีนี้ไอ้ถามว่าเข้าตำแหน่งสองตำแหน่งเนี้ยมันเข้าต่างกันเนี่ย stop loss ที่ไหน นะครับ ถ้าถ้าเราไป sell limit ด้านบนเนี่ย stop loss สองพันสิบใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามา sell ตรงนี้ ถ้าเรามา sell ตรงนี้ stop loss เราอยู่สองพันสิบเรารับไหวไหม นะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันเด้งน้อยๆเนี่ย มันอยู่ไกล stop loss เนี่ย เราอาจต้องปรับ stop loss ต่ำมานะครับ อันนี้อยู่ที่ความเสี่ยงนะ แต่ว่ามันจะลงมาเหมือนกันนี่แหละ แต่การ sell ที่คนละตำแหน่งเนี่ย stop loss มันมันไม่ควรเหมือนกัน นะครับ อ่าลองวางแผนนะ แต่ว่าในแผนการเทรดเนี่ย การใช้ money management มันมันจำเป็นนะครับ คือใน sell ตำแหน่ง อ่า sell ตอน สองพัน นะครับ กับ sell ตอน สองพันสี่ ความได้เปรียบมันต่างกันนิดนึงนะ แต่ถามว่ามันใกล้กันไหม อ่าถ้าในกรณี lot size ไม่โตมากเนี่ย มันไม่ มันไม่ไม่ค่อยต่างหรอก แต่ถ้าบางทีบางคนออกเป็นล็อตเนี่ยนะครับอันเนี้ยความรุนแรงไม่เหมือนกันนึกออกไหม แค่สี่ ยู เอส ดีแค่นั้นนะ ทีนี้พอมันลงมาเนี่ย สังเกตว่ามันลงมาไม่ทำ low ใหม่ มันคือการย่อ สุดท้ายมันก็เด้งกลับไป ฉะนั้นในสัปดาห์หน้ามันเราควรโฟกัสตรงไหนนะ เราก็ควรโฟกัสในกรอบนี้ฮะ เนี่ยกรอบนี้ นะครับ เขาเด้งขึ้นมานะครับ พอเขาเด้งขึ้นมาเสร็จ ถ้าเราดูใน time frame ห้า นาที อันนี้มันเป็นชุดใกล้ปิดตลาดไม่ค่อยมีอะไรสำคัญนะ แต่ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย อ่า ตอนนี้ low มันยกอยู่นะ มันเป็นไปได้อยู่ว่ามัน มันมีโอกาสจะเบรกขึ้นมาทางนี้ก่อน นะครับ ถ้าไปดูในภาพใกล้กว่านั้นหน่อย นะครับ ใกล้กว่านั้นหน่อยนะ ใกล้กว่านั้นหน่อยเนี่ยมันต้อง แบบนี้นะ อันดับแรกเนี่ย ต้องหา low ให้เจอก่อน ใช่ไหมครับ พอมันยก high ยก low ยก high เนี่ย เราก็จะโฟกัสทีละ low นะครับ ผมจะลองวัดอะไรดูนะ การยก high ยก low ขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันเหมือนจะ พยายามจะ ปรับขึ้นไปก่อน นะครับเห็น low ไหมเห็น high แล้วก็วางที่ตรงนี้ สังเกตว่าผมคลิกสามจุดนะ เราใช้ไปบนนี้นะ expand นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด แปดแปดเนี่ย คาดว่าจะเป็นกรอบ sideway ต่อตรงนี้ นะครับ แต่ถ้ากลับไปยืนเหนือ เก้าสิบหก คิดว่ายังพอไต่ๆขึ้นมาได้ทดสอบโซนประมาณนี้ หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ถ้ายังไม่ไปนะอาจจะถอยลงมาฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้แหละ นะครับ ข้างบนอยู่ที่ประมาณ อาร์ ซี ว่า สองพัน ข้างล่างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด ก็ประมาณ แปดสิบแปด ตรงนี้ก็ประมาณ สิบสอง ยู เอส ดี นะ นะฮะสมาชิกติดรหัสไหนพิมพ์ไว้นิดนึงนะ คือตอนนี้เรามีภาวะของ สงครามนะ อ่าถ้ามันอั้นอั้นสงครามไปสองวันเนี่ยไม่รู้จะออกทางไหนเนี่ยพอตัวเลข พอสงครามมันยืดเยื้อ หรือ จะรุนแรงขึ้นนะคิดว่าทองมันจะขึ้นต่อไปเลยนะครับอาจจะเปิดแก็บก็ได้ไหมจะเปิดแก็บไหม เปิดแก็บก็คือมันจะเปิดหนีราคาเดิมไปเลยนะครับถ้าเปิดแก็บแก็บขึ้นก็ขึ้นไปถ้าเปิดแก็บก็ลงนะต้องตามดูนะ อ่า นะครับเปิดแก็บคืออะไรนะสำหรับคนไม่รู้จัก นะครับในกรณีที่ราคามันกองอยู่โซนถือว่ามันอยู่โซนนี้ นะครับกรณีกรณีโซนนี้นะสมมติว่าเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ แล้วราคามันอีกวันนึงมันเปิดขึ้นมานะครับแล้วมันมีช่องว่างของราคาเช่นจากเก้าเก้าสองมันวิ่งมา สองพัน กว่าเนี่ยนะ อย่างเงี้ยมันเป็นแกบน นะครับแกบบนเนี่ยอะไรครับ จะบอกว่ามันตัวอาจจะมีอะไรที่มันเป็นบวกกับทองอ่ะมันก็เลยเปิดเกิดแกบแกบบน นะครับหรือ ถ้า ในวันจันทร์เปิดมากระโดดลงมานี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดแปดเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นแกบล่างใช่ไหมก็เปิดลงแสดงว่า ไอ้ที่อันอันไปเนี่ยสองสัปดาห์ไอ้สองสองวันทำการเนี่ยนะสองวันทำการนะ มันเป็นลบกับทองไง นะมันก็จะออกไปแบบนั้นนะครับซึ่งไอ้ภาวะเนี้ยเราไม่รู้เลยมัน คือสองวันเนี่ยนะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ นะครับถ้าเอาง่ายๆเลยเหมือนเจ้าเขาคิดได้เนี่ยนะว่าเขาไม่คุ้ม อ่าเขาติดสนะฝั่งไหนมากอ่ะเขาจะพาไปทางนั้นนะครับแล้วเขาจะออกข่าวให้เป็น ให้เป็นไปทางนั้นน่ะนึกออกไหม นะฮะจริงๆอ่ะผมคิดว่านะอ่าถ้าบางคนบอกว่ามันอยู่ที่ตลาด ด้วยนะครับว่า อ่ามันจะมีอีเวนต์อะไรที่ขับเคลื่อนตลาดแต่จริงๆผมคิดว่า อ่าคนที่ขับเคลื่อนมันเป็นเจ้านะ เนี่ยเจ้านี่แหละ นะครับแต่ว่าเขาจะใช้เขาจะใช้อะไรแค่นั้นเองนะเขาจะใช้ตัวเลขอะไร Non-Farm หรือจะใช้ตัวสงครามมาให้ราคามันเคลื่อนไหวโดยที่เขาไม่โดนข้อหาปั่นปั่นราคานึกออกไหม อ่าอันนี้เป็นมุมมองผมนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะด้วย จะด้วยราคามันเกิดจากการ การปั่น หรือการมาจากพื้นฐาน หรือว่าเป็นกลไกตลาด กลไกตลาดใช่ไหมเราก็ต้องเทรดอยู่ดีใช่ไหมอ่าแต่ว่าให้เราเข้าใจนิ่งว่าทุกอันที่มันมีการเคลื่อนไหวพวกนี้ มันมีจากการแรงซื้อแรงขายของรายใหญ่เขาเป็นหลัก นะครับ อ่าแต่ว่าพวกนี้มันเกิดจากการเอาเงินใส่จริงๆนะ ทีนี้การที่ราคามันจะขึ้นลงเนี่ยมันก็มีผลกับเจ้าแน่นอนนะเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่เขาลงเงินไปแล้วเนี่ยเขาต้องได้กำไรนึกออกไหมมันก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็จะให้แกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยนะครับคือถ้าในกรณีที่มันขึ้นอย่างเดียวเนี่ย ใช่ไหมมันมันเขาก็เสียโอกาสเขาก็ทำให้ลงได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันกินได้ทั้งสองหน้า ใช่ไหมลงก็ได้ตังค์ขึ้นก็ได้ตังค์ใช่ไหม ถ้ามันถ้าเทรดได้หน้าเดียวเนี่ย ตลาดมันจะไม่ไม่สามารถเทรดได้ แบบนี้นะ นะครับอันนี้เป็นนอกเรื่องไว้หน่อยนะแต่ว่าจริงๆมันก็เกี่ยวนะครับ ไอเดีย XAU รายสัปดาห์ก็ประมาณนี้นะครับคาดว่าต้องดูวันจันทร์ราคาเปิดก่อนนะครับแต่ว่าถ้าสมาชิกติดราคาไหนก็พิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวหาทางแก้พอร์ตกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ